คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ควรทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะเราจะมาเล่นเกมบาหลีเวเคชั่นนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวบาหลีกัน วันหยุดแบบนี้เราก็ต้องเดินทางไปเที่ยวกันเนาะ ตารางการจ่ายเกมนะคะ เกมนี้นะคะต่ำสุดก็คือ 10 ค่ะ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยจ้า แล้วก็สัญลักษณ์ Y นะ แล้วก็ scatter จ้าก็คือตั๋วท่องเที่ยวเนาะ ก็จะได้ 3 ตั๋วนะ ถึงจะ free spin นะจ๊ะ จะเป็นยังไงเราลองไปเล่นกันเลย สตาร์ทด้วย bet ละ 100 บาทจ้ะ 100 ยั่วๆจ้ะ ยังไงจ๊ะ เราจะขอ auto ปั่นไป 10 ทีก่อนนะ แล้วถ้า 10 ทีเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ขอซื้อ free spin อุ๊ย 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 ยังไงอะคูณ2ไปแล้ว จบง่ายจริง ฟรีมาจ้ะ ไม่มา ยังไงจ๊ะ ยังไง วายมาแล้วจ้ะ ไปอีกจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ คูณ2ค่ะ ได้400มาจ้า ขอซื้อเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอซื้อค่ะ ไปเที่ยวบาหลีทั้งทีเนาะ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ขอปังๆอ่ะ อย่าเสียค่าตั๋วฟรีได้ไหม ค่าตั๋วแพงเหลือเกิน ยังไงอะเงียบเลย เงียบจริงนะเนี่ย เกินไป ไปอีกจ้ะ ไปอีกดี โอ้โห มันน้อยไป 800 มันน้อยไป ไปจ้ะ 600จ้ะ โอ้ย ไม่คุ้มเลยมั้ง ไม่คุ้มเลยมั้ง ขออีก ขออีก ขออีกได้ไหม คูณ9ไปจ้ะ บิ๊กวินจ้ะ เมกาวินจ้า ยังไง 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 โอ้โห 5,400 ค่ะ จบสวยๆ สวยๆเลย สวยๆเลย ต่อจ้า สวยๆค่ะ โอ้โห คุ้ม 8,300 ค่ะ คุ้มเลยจ้า คุ้มคุ้ม พอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย